สวัสดีครับผม สาว ถ้าสิฟรีหล่อนๆ นะพูน คันบักใหญ่พู้น ไปเอาลงมาไถ พู้น ไปเอาคันใหญ่ๆ พู้นอ้ายมาอยู่ มาฮอดแล้วพู้น ไปเอาคันใหญ่ๆ มาอยู่ ลองเบิ่งพู้น โอ้ย ฟรีหล่อนๆ อยู่เว้ย เดินทางมาถึงกันแล้วครับ มหินทรา 50 แรงม้า มาถึงอุบลราชธานีครับ อำเภอเขมราฐ ตำบลเขมราฐ บ้านอุบมูงครับ บ้านพี่บ่าวหน่อยแฟนเพจครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงอยากมาทดสอบ อยากมาสัมผัสความแตกต่างของมหินทรา 50 แรงม้าก็เรียนเชิญได้เลยครับ บ้านอุบมูง ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับ เอามาให้ทดสอบครับ เอามาให้สัมผัสความแตกต่างจริงๆ จังๆ หน้างานจริงเลยครับ นี่ครับ เดินทางมาถึงบ้านพี่บ่าวหน่อยแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวจะฝากรถไว้สักเดือนหนึ่งครับ ให้พากันมาลองมาทดสอบกันได้ครับ นะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ก็แวะมาดูได้ครับ แวะมาสัมผัสความแตกต่างของเขาได้ครับ พี่บ่าวหน่อยแกก็มีรถตลาดอยู่แล้วครับ 50 แรงเหมือนกัน ก็มาเปรียบเทียบกันได้ครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงครับผม อันนี้หมายถึงความแตกต่างนะ เดี๋ยวก็ดราม่าอีก แต่ก็ช่างแม่งครับ ไม่สนใจครับ นะครับ เป็นจังไดครับ ด้านหน้า โอเคอยู่นะครับเนาะ เออ พอดีเลย บ่ได้ล่วง บ่ได้จก รู้เรื่องครับ รู้เรื่องแน่ๆ แหละครับ